ไปกันเถอะไป
เออเออไปไปไป
เออ วันนี้ไม่มีรถมารับเหรอครับ
เดี๋ยวคงมามั้งคะ ฮัลโหล อ๋อลุงหวนคะพอดีอินไม่ได้รอที่เดิมแล้วนะคะโอ้ยพอดีอินมาหลบฝนอยู่ในเพิงอะค่ะค่ะอีกด้านหนึ่งพอดีลุงลุงหวนต้องอ้อมมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
ไปรอลุงที่ไหน
พี่สาวจะกลับบ้านเหรอคะ
อ๋อยังเดี๋ยวพี่คงไปที่โชว์รูมก่อนนะ
แล้วบ้านพี่สาวอยู่ไหนอะคะ
บ้านพี่เหรอ พี่พักอยู่ที่หอพักหลังมหาลัยอ่ะ
ดีจังเลยนะคะบ้านอยู่ใกล้มหาลัยนิดเดียวเองอะ
ครับ แต่บ้านน้องอิงก็ดีเหมือนกันนะครับถึงแม้จะอยู่ไกลแต่ว่าก็มีทางด่วนมาลงหน้ามหาลัยเลย
พี่สาวทราบได้ยังไงคะเนี่ย
เออคือ พี่เป็นประธานชมรมใช่ไหมแล้ว เออพี่อ่ะต้อง ศึกษาเรื่องราวของน้องๆไว้เพราะว่าเผื่อ รุ่นน้องอ่ะเขามีปัญหาจะได้มาปรึกษาพี่ได้ไง
อืม เหรอคะ
ครับ
อ๋อ ฝนซาแล้ว
อ๋อ คือเดี๋ยว เดี๋ยวพี่รอเป็นเพื่อนน้องอินก็ได้
เป็นเพื่อนอื่นเหรอคะ
ครับ
ไอเอกไอเสาเมื่อไหร่จะมาวะหิวจะตายอยู่แล้ว อ้าวไอเสาหนังสือพิมพ์ข้าล่ะ เฮ้ย ไอเสามาแล้วเว้ย มีข้าวของข้าปะ เฮ้ย
โห
ทำไมมาช้าอย่างนี้วะหิวจะตายอยู่แล้ว
ดูดิ หนังสือพิมพ์เปียกหมดเลยแล้วด้วย
โอ้โห แล้วจะกินยังไงเนี่ยเปียกขนาดเนี้ย
ไอ้เสา ไอ้เสา
ข้าว่ามันเป็นอะไรไปแน่ๆเลยว่ะ ข้าว่าสงสัยตากฝนแล้วจะเพี้ยนนะเนี่ย ก็ตากฝนได้ไงวะ ดูดิ
เอาดูไปหาหมอเลยไหมลูก
โอ้ยไม่เอาค่ะคุณแม่
ก็เนี่ยแม่ ทำไมมันจะนั่งรออยู่ในมหาวิทยาลัยเฉยๆไม่ได้หรือยังไงนี่หนูก็ไปรับอยู่แล้วนี่แล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งลูกขา
แม่
ไม่ได้เลยเนี่ย แหมเห็นไหมไม่ได้แล้วแม่จะเรียกอาหมอแล้ว
โอ้คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณชมไม่เป็นไรค่ะลูกอินไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวอินกินยาหายเลย
งั้นนอนเลยนะไม่คุยแล้วนะ
นอนไม่คุยไม่คุยแล้วค่ะนอน
ธัญญา
ธัญญาค่ะ คุณนายค่ะคุณแม่เจ้าคุณนายเจ้าค่ะคุณแม่
รักนะจ๊ะ
ว่าธัญญา เจ้าครับนะคุณนาย
เป็นห่วงนะเนี่ยเป็นห่วง
ผมจะผมเลยค่ะ ฮัลโหลยายนวล นี่ทายสิเมื่อตอนเย็นอ่ะฉันไปเจอใครมา
ใครอ่ะ
ใบให้เป็นคนที่เธออยากเจอที่สุดเลย
วันบินเหรอ หรือว่า ปากีแซ หรือจะเป็นวาลีฮอมเหรอ
ไกลไปเอาใกล้ๆหน่อยสิแบบว่าคนที่เธออยากเจอมากมาก
บอกก็บอกมาเถอะน่าฉันขี้เกียจทายแล้ว
อ่ะโอเคโอเคเฉลยเลย พี่เสารุ่นพี่สเปคเธอไง
พี่เสาพี่เสาพี่เสาเหรอ
เมื่อตอนเย็นอะตอนที่ฉันหนีเชียร์ไงฉันก็หนีเชียร์ฉันก็ไปเจอเขา
แล้ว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 ไงอีกอะแล้วไงอีก
แล้วไงเหรอแล้วฝนก็ตกแล้วฉันก็หนีเข้าไปอยู่ในเพิงแล้วฉันก็เจอกับพี่เสาไง
เธอติดฝนกับพี่เสาเหรอ นานไหม
อุ้ยก็ก็นางหมวนน่ะมารับช้าฉันก็ยังติดฝนอยู่ในเพิง ไม่รู้สิไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอก
แล้วแล้วแล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีก
ก็แค่นั้นน่ะ
แค่นี้เหรอ
ก็แค่นั้นน่ะจะแค่ไหนอีกอะไม่มีแล้ว
แบบว่า เขาคุยอะไรกับเธอบ้างเนี่ยแล้วแล้วเขาพูดอะไรอีกอะ
อ๋อ
เนี่ยอินฉันถามไม่ได้ยินหรือไงล่ะก็ไหนเธอบอกว่าเธออยู่กับเขานานไงไม่พูดอะไรเลยหรอ
พี่เขาไม่ค่อยพูดอะไรเลยอ่ะ
แต่เขาหล่อมากเลยนะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก นิดหน่อยเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกดูไปก็เฉย
แบบพี่เสาเนี่ยนะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแบบไหนจะหล่อสำหรับเธอละจ๊ะ
ๆก็ไม่รู้สิ เออเออฉันไม่นอนดีกว่ายายนวลเดี๋ยวฉันต้องไปกินยาด้วยแม่สั่งไว้แล้วค่อยคุยกันนะบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 อินยายอิน น่าอิจฉาจังเลยได้เจอพี่สาว ดูนี่ฉันหนีไปด้วยนะดีอ่ะ
ฝนไม่น่ารีบหยุดเลย น่าตกนาน
ฮะ จะจะให้ตกนานๆเลยเหรอคะจะจะดีเหรอ
คือเมื่อกี้พี่นึกถึงตอนอยู่บ้านนอกอะ ชาวบ้านอะเขาชอบปลูกข้าวกันพอฝนจะตกพวกเขาจะดีใจมากเลย
โอ้ เออ เขาไม่เป็นหวัดกันเหรอคะ
ไม่หรอก พวกเขาอะจะมีความสุขจนลืมเป็นหวัด มัวแต่นึกถึงข้าวในนาที่เหลืองอลามเต็มไปหมดเลยอะ พอฝนตกลงมานะ พวกชาวบ้านจะมีความสุขกัน